ตัวอย่างข้อที่ หก สิ่งที่โจทย์ต้องการของข้อนี้นะคะ ก็คือค่า x และ y x บวก y มีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ เราจะทำการหาค่า x และค่า y ก่อน โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส x หาได้จาก x กำลังสองเท่ากับ สิบสอง กำลังสอง ลบด้วย สิบ ยกกำลังสอง สิบสอง ยกกำลังสอง มีค่าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบด้วย หนึ่งร้อย เลยมีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ เมื่อ x ยกกำลังสอง มีค่าเป็น สี่สิบสี่ ดังนั้น x เดียวมีค่าเท่าไหร่คะ x เดียวเลยมีค่าเป็น square root สี่สิบสี่ ต่อมา หาค่า y ค่ะ y หาได้จาก y ยกกำลังสอง เท่ากับ สิบสอง ยกกำลังสอง ลบด้วย square root ของ เก้าสิบสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง สิบสอง กำลังสอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบด้วย เก้าสิบสี่ เลยมีค่าออกมาเป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบ y ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ดังนั้น y เดียวมีค่าเท่ากับ square root ห้าสิบ เพราะว่า square root ห้าสิบ ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ อ่ะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ x บวก y ดังนั้นได้คำตอบแล้วก็คือ x มีค่าเป็น square root สี่สิบสี่ ส่วน y มีค่าเป็น square root ห้าสิบ ดังนั้นข้อนี้เลยตอบเป็น square root สี่สิบสี่ บวก square root ห้าสิบ